ไปก็ซอยยงกับบีเคยเปลี่ยนว่าแต่กี้น้ำผมกี้น้ำมิเกาะ
กินตามงบ
เออ
ได้กล้วย
ตอนนี้ก้อยหมู
จอยสันติอภิบาลโรคอะไรนี่ เจ้าก็ไอ้โทรศัพท์ไอ้ดับไอ้ยามเนี่ย
สดๆครับ สดๆบทไม่มี
ปาดมะนาวเลยครับ
โอ้ย
แกก็แต่การเปียปลอเปียซอก
ไม่คนเบิ่งหรอกครับ โอ้ยลูกตีกันครับ
โอ้ย
ใจเย็น
วัยรุ่นตีกันแล้ว
ค่อยคุยกัน
พ่อจะทำก้อยนะโอ้ยลูกตีกันเลยนะ
แกก็แต่แกหับปีหับไปเลย
ดูจดหมาย ยูทูบ มาจ้าล่าสุด
อืม
ขอเมตตา
เออ
ไอพ่อจะเสร็จแล้วเรายังไม่ทำอะไรเลย
อืมข้าวคั่วครับข้าวคั่วข้าวคั่ว
มี
อืม
เมนูอาหารเย็น
พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่ว
แกอยู่แกเกาะ
ข้าว
ครับ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วข้าวคั่วอย่าว่าข้าวคั่ว เว้า
ข้าวแล้วก็เอาไปคั่วนะคะ
ไม่ไม่ไม่
มันนี่เป็นปอบตัวนี้
ไม่ไม่ต้องเว้าไทย
มันนี่เป็นปอบเลยมันนี่
มันเป็นปอบครับ
เนี่ยคอยดูคุณจักรเหรินสด
สดๆบดไม่มีครับ ว้าบ
ยังยังยัง
<laughs> ยังไม่กิน
FC ถามกันบ่อยวันนี้ได้เมนูอะไร บ้างเบิ่งเอาเด้อครับ เดี๋ยวเราจะกินโชว์วันนี้
อย่างนี้มันถึงจะอร่อยครับใช้ทัพพีไม่อร่อย
ยำครับยำ
ทำไมโทรศัพท์มันเอียงๆเหรอ ที่พอว่าเบิ่งเหรอ
มันเมา
เออ
โทรศัพท์มันเมา
มันไม่เอียงหรอกเธอเอียงเอง
เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เอียง
มันเอียงจริงๆ
ดันข้างล่างลงอีกดันข้างล่างลง ดันข้างล่างไปข้างหน้าอีก นี่ก็เป็นต้นหอมผักซี่
ไม่เห็นนะสวัสดีนะคะโอ้ยคำโอ้ย
หอมผักชีครับ
หอมผักชี
ควมโอ้ยตายแล้วไป โทรศัพท์ไปควมพี่น้อง
อืม สุดท้ายแล้วครับ
สวัสดีนะคะโอ้ยเนาะ
ยำยำยำ
โอ้ยเนาะ ยังไม่ให้ดูนะ FC ยังไม่เข้ามานะ
จับโกน
ขยำขยำ ดูครับน่ากินมาก
วันนี้ได้อะไรกันเออ
โอ้ยวัยรุ่นตีกัน
เออวันนี้เราได้อาหารเมนูอาหารเย็น
อืมสุดยอดแล้วครับ
ยอดนะครับโอ้โหฝีมือพ่อแล้วนะ
เดือดหน่อยวะเดือดหน่อยโพดให้อีก มันบ่ได้สด
ยังคุณไม่เห็นยังคุณไม่เห็นยังคุณไม่แย่งข่อยดิ
ฮะ โอ้เคยถ่ายคลิป อันนี้ถ่ายลงช่อง
ควันช้าง
ควานช้างแฟมิลี่นะครับ วันนั้นนั่งกินมาม่าเฉยๆนี่
พันกลัวครับ เอ
เฮ
อ้
ย
พี่น้อง
วาสัน
พนะ
ขวดนี้ยังเขียวๆกันสิวะ
พนาพนา
เออ
แล้วพี่กูหายไปไหนแล้ว
แซ่บนัวหลายครับพี่น้อง
เป็น วิถีชีวิต วิถีชีวิตชาวช้าง
ไม่ดังไม่หัวเราะไม่บ้าไม่เบอร์ไม่ใช่ช่องเรานะพี่น้องประชาชน
เจ้าจะว่าแห้ง
โบโบโบบอกเฮงบ่ได้ครับ พี เอฟ ซี บ่ได้ยินเบอร์
อีหยังนี่อีหยังนี่
ขอโทษขออภัยกับแม่แม่
อีหยังนี่อีหยังนี่
เอฟ ซี พี่ พี เอฟ ซี ที่ไม่ทานดิบด้วยนะคะ เอ้ยบอกแล้วน้ำใต้แตกซัวมีน้ำลำไยไหมเนี่ย
ออกเนี่ยพุ่น
สุดยอด
เอาแล้วนะพ่อ
เออ
เสร็จแล้วนะครับ
โห เราไม่อยากจะโม้นะ
เดี๋ยวรอชมคลิปวิดีโอกัน ตอนเราทาน
ไม่ได้โม้ หลังพักหลังยัง
นี่ของแซ่บพ่อนะ
กินข้าวกินปลา
ของแซ่บเลยนะคะวันนี้พี
เอ๊ะถ้าเราหูบะถูด้วยมั่วเกลียวแมวจ้ะ
เอฟซี จะมาซิมมันจะมาซิมมันจะซิมบ่
ไม่มีอะไรจ้า
โว้
จะซิมบ่ เราจะให้จะซิม
ซิมบ่ซิมบ่ซิมบ่ซิมโลด
เนาะ เราจะให้พ่อแสนคูนะซิม
โอ้เจ้านี่เนาะ
เขาจะให้เจ้าซิม
โอ้เจ้านี่เนาะอยากกินเลยปะ อืม
ขอโทษขออภัยที่บีเอ เอฟ ซี บี พี เอฟ ซี ไม่ทานดิบด้วยนะคะ
เสียบเสียบ
เอ้ยจะเมียนเนาะก้อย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 
อาหาร อาหารชั้นยอดของสะ
อันนี้ไม่ใช่ก้อยขมนะก้อยหมู
อาหารชั้นยอดของชาวอีสาน ตกแรงมา
มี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  มีมีมีบีครับอันนี้ตัวเอาบ่
โอ้ยมันมาเป็นหมูโอ้ยมันเป็นงัว
เอา ก้อยหมูกินไส้บีงัวเนาะ
มีผิงไฟด้วยนะ แม่นั่งผิงไฟอยู่ค่ะวันนี้
นี่ก็เป็นผักนะ
กระบังลมเรานะ
ทานข้าวกันนะครับ เอฟ ซีทุกท่าน
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เอฟซีด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย
ยั่วๆเลยวันนี้ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่ไม่ทานดิบด้วย
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เรา จะทำอะไร
มื้ออื่นเขาสิขายออนไลน์ครับ เอฟ ซี
พรุ่งนี้เราจะขายออนไลน์นะคะ
ครับเตรียมไว้เยอะๆนะครับผม ทางแฟนเพจ
ให้ให้ให้บ้านดาวให้ให้บ้านทุ่มราคาเขียว
เสียใจด้วยนะคะ
ทางแฟนเพจ
เอาไลฟ์เสร็จก่อนนะ
พรุ่งนี้ไม่อยู่ค่ะ
ทางแฟนเพจพลายแสนคูณกับแสนคูณคำคูณแฟมิลี่
ดีไม่ดีช่วงเที่ยง เราจะไลฟ์ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเที่ยงถึงบ่ายโมง
ประมาณร้อยตะกร้าตะกร้าละสี่สิบสามตะกร้าร้อย
หอดบ่เนาะลอยตะกามือน่ะ
เท่านั้น <laughs> ขอยกินเกลือมาหลายมือแล้วครับซอยเหลือข่อยเนี่ย
เรา
อือ
จะสั่งแตงสั่งกล้วยมานะ
มีแกงยังไม่ได้โทรเลยเนี่ย
ยังไม่ได้โทรนี่แต่ไป
อันนี้จะเป็น
พันนะ
อันนั้นไปกันยาวยิงแล้วหนู
น้ำน้ำพริก
นี่อันเดียวกันเนี่ย
น้ำพริกปลาจ่อม
บริษัทเดียวกัน
โอ้ทำอะไรกินข้าววันนี้ก็มีก้อยนะ
ประจำประจำป
แล้วก็มี
ป้าน้อย
ปลาปลาจ่อมนะคะปลาจ่อม
ปลาไม่โต
ปลาจมโอ้ไม่ใช่ปลาจ่อมนะ
ปลาจม
เดี๋ยวให้เราให้ดูเบื้องหลังกัน
จะให้มาให้ เอฟ ซี ได้ ซิมลิ้นลอมดูนะโอ้ยบอกแล้วก็เรียนพัดกันนะแซ่บ
น้ำใหญ่
กินหลายแซ่บหลาย
อันนี้มันเป็น
กินหลายก็ไม่ได้ขั้นพี่น้อง
ผักดอง สมพักครับสมพักผักดอง
อันนี้ อันนี้เนี่ยค่ะปลาปลาจ่อมนะปลาน้อยปลาน้อยปลาปลาใหญ่นะคะโอ้ยน้ำลายแตกเสีย
ผัก
พักเสียน
แม่นบ่ครับ แม่นบ่
พักเสียนไปทั้งเป็น
แม่นบ่
พักเส้นบ่ท่านเป็น พักเส้นบ่ท่านเป็น พักหยัง
เออที่นั่น
ผักเสี้ยน
ผักเสี้ยนบ่ท่านเป็นโอ้
เนาะมุนมานน่ะ
เนาะมุนมาส้มผักเสี้ยน
รู้จักไหม บัวเอง
เจอแล้ว ด้วย
การการเทไก่หน่อย
อืม
เอาไก่ไหมกินไก่ไหม
ใช้ได้ครับใช้ได้
เออมึงมึงพอพอมึงพอต่อยไหมเอาต่อยต่อยแบบ slowly เบิ่ง slowly เอาแบบ slowly เลย
นะ
slowly slowly เอ้ย น้ำน้ำลายไหลนะครับน้ำลายไหลนะ
ที่อ่อนๆนะครับ จะกินกับปลาจ่อม
เขากันเหยาะบ่เงานอน อย่าเรือโดอะไรเด้อ ไปไปไปจะดูกระบือ
เออกินประจอมไปเนี่ยมันหยวด พี FC เนาะ อืมในสดน้ำมึงสดน้ำเบิ่งกันนะ เอ้ย เฮ้มึงทั้งพอดีกว่ามึงทั้งพอเด้อแซ่บๆนัวๆครับ
มาเด้อพี่น้อง
เอ้ยจะเป็นหยวกคนถือกล่องกันเนาะ เพราะว่าของมากิน
บ่กินหน่อยเห็นบ่
อืมอย่าคอยว่างกล่องนะ
เสียใจนำเด้อ
มันกินแซ่บเนาะ
อืมสุดยอด
โอ้ยเนี่ยบ่เห็นหุงครับ
ไป
อันนี้ไก่ครับไก่ไก่
ไปปลา
ไก่ป่า
ไก่บอกมาจากไก่ปลาไก่บ้านก็คักเลย
เออ แซ่บนัวนะ
อืม
เอ้ยจะแม่นสวดลวดสวดลวด
เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนช่องใหม่แล้ว ควานช้างพาชิมนะครับ
ควานอุ้ยพาสแตก
สุดยอด
ก็เหมือนอีทไง อีสเด็กอีสแตกแดกตับปะนั่นแหม่ที่ก็ชื่อช่องเขาแหม่
สเต็กเด็กตับ
อืม เฮาอะไรล่ะ
สเต็กเด็กเลือด
เออจะแม่นเนาะ อืม อืมอีหยัง พ่อใหญ่แล้วเห็นยัง โอ้ยว่าจะสั่งเรียนโว้ย
เรียนส่งโจร
ทรงโจรแต่พี่โอนไวนะฮะ
อืมได้คือฮุกมา
นะ
ได้แล้วเก๋า เคยกินฮ่า ช่องจุเนื้อโอ้ยกินที่จุเนื้อก็อืดที่พีซี
เอ๊ะกัน
แม่ใครวะ
จะมาคอยไปจูจ้าเออฉันจำตาค้อยนอกคุยนะ
เอ ยจะเป็นเสียบครับ
จ้าเลยเลย ละได้ตกพุงไง
เขาไม่กินนะเขาลดหุ่น
เดี๋ยววันหน้าเราจะไปหาซอยจุมานะครับ
เออ แล้วต้องตื่นไปซื้อเนื้องัวตั้งแต่ตีห้านะคะเพราะไม่ทันเขานะ
อบแมนดุมทะเลได้เนี่ยคือกันกระโมด อามีไอ้ตั้ม เราไปไงจิตใจงอยเรื่องอ่ะก็ได้โต
ให้
FC ต้อง
ให้ดัดนิสัยแล้ว
มาดูเรากินซอยจุแน่นอน
เวลาขยะจ้าด้วยประจา จ้าด้วยเรียบร้อยเราได้ตบเลย
พ่อก็น่ารักเนาะมีกวักมือเรียกด้วยพันนา พันนาพันนา เขากินแบบกินแซ่บมากเลยนะพ่อทำก็อร่อยนะ อืม ใครมาอยู่กับ พ่อ อิ่มกับทุกคนนะไม่อยากจะกลับด้วยนะแต่ช่วงนี้มาไม่ได้นะคะโควิด
โควิด
อื
โคหรือคอ
ม คอคู โอ้จะได้ขึ้นไปตะหากแท้ มันมันมีแนวแก่บ่
เนาะ มันมันเหลืออยู่บ่อยู่
โอ้ยมัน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 บลื่นไหม
หลับปล่อยหลับปล่อยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวปิดคลิปก่อนเดี๋ยวกินไม่ทันนะ
ของเรายังไม่ปิดนะของเรา
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ของเรายาวๆนะ อ
อย่างเงี้ยคืรับ
ม